เกิดอะไรขึ้นแม่พวงแม่น้องโซเฟียเคลื่อนไหวแบบนี้พี่น้องนะคะ เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแห่คอมเมนต์สนั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจังใดนะคะ เพิ่นโพสต์ว่าพี่อุ๋งอิ๋งของน้องไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่ไม่ใช่ใครจะมีลายเซ็นพี่ง่ายๆ เวลามีเรื่องไม่สบายใจ ท่องคาถาพี่อุ๋งอิ๋ง ท่องแล้วรู้สึกสบายใจ น้องโซเฟียถึงได้รักพี่สาวคนนี้อย่างไม่มีข้อแม้ รักหมดใจจ้าพนนะพี่น้องนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องได้เข้ามาคอมเมนต์รัวๆสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของทางด้านแม่โซเฟีย แม่ของน้องโซเฟียเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นโพสต์ที่เรียกได้ว่านะคะ เอฟ ซี แฟนคลับพากันมา ถือว่าโพสต์ได้กินใจแห้งพนาพี่น้องนะคะ แล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับทางด้านแม่พวงนะคะ แม่พวงแม่ของทางด้านน้องโซเฟียก็เหมือนสิมีการลงรูปนะคะ เป็นธนบัตรแบงค์ยี่สิบแล้วก็เหมือนจะมีลายเซ็นนะคะ ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียนะคะเฮาก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวเพิ่นอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นก็สิมักแชร์นะคะ แชร์รูปอุ๋งอิ๋ง มักส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็มักแสดงความยินดีเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านน้องโซเฟียเฮาก็รู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าน้องก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ ตั้งแต่แรกๆที่น้องได้เข้ามาสมัครนะคะกับทางด้านบอสโจยมนินทร์สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ หลายหลายคนก็พากันว่าโอ้โห เด็กน้อยคนนี้นี่นะคะ อนาคตไกลอย่างแน่นอน แต่บ่คิดว่าอนาคตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิโด่งดังคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ว่ากันว่าจากเด็กน้อยบ้านนาคนหนึ่งพี่น้องนะคะ ที่นอนอยู่ข้างคอกงัว ใครจะไปคิดว่าทุกวันนี้นะคะ มีศิลปินหลากหลายคนได้มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะพี่น้องเนาะถือว่าอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นต้นแบบให้ใครหลากหลายคนนะคะแล้วก็ว่ากันว่าหลากหลายคนมีอุ๋งอิ๋งนี่เป็นไอดอลหลายคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ รวมไปถึงทางด้านน้องโซเฟียด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินพี่น้องที่ร้องเพลงได้เพราะมากๆนะคะ หลายคนพากันว่าฝรั่งเป็นหยังคือร้องหมอร้องหมอรำได้พะนะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะด้วยการฝึกฝนนะคะด้วยความที่ว่าน้องอยากสิหาเงินเข้าไปจุนเจือภายในครอบครัวพี่น้องนะคะ เลยเฮ็ดให้น้องนี่ ต้องเรียนรู้นะคะใส่คำว่าต้องเลยละไปนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะมีเงินเนาะพี่น้องเนาะคันห้าบ่ฝึกร้องฝึกรำกะสิบ่ทำมาหากินแล้วก็บ่สามารถหาเงินเข้ามาจุนเจือภายในครอบครัวได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะอายุเพียงแค่ส่ำนี้นะคะ โอ้โหก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นหมอร้องหมอลำนะคะ แล้วนี่ล่ะโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าน้องนี่ถือว่าเป็นต้นกล้า เป็นต้นกล้าที่ดีก่อนหน้านี้พี่น้องสำหรับทางด้านปู่สนชัยพี่น้อง ก็ได้มีการบอกไว้นะคะว่าสำหรับทางด้านน้องโซเฟีย ถือว่าเป็นต้นกล้าที่ดีนะคะ เป็นต้นกล้าที่ดี อนาคตนี่คือว่า สามารถเป็นต้นแบบที่ดีได้เลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นกล้าที่ดีอยู่นะคะแล้วก็ว่ากันว่าตอนนี้สำหรับทางด้านน้องโซเฟียก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันคิดฮอดคิดถึงสำหรับทางด้านน้องโซเฟียเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มอบความสนุกสนานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันห้าขาดทางด้านน้องโซเฟียไป หลายคนก็คือสิพากันคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านแม่พวง แม่ของทางด้านน้องโซเฟียเนี่ยแหละพี่น้องก็สิมักออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวของทางด้านน้องโซเฟียและก็สิมักแชร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับทางด้านแม่พวงเพิ่นก็สิมักแชร์มาอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ โอ้โหนะคะ นี่นี่พี่น้องนะคะสำหรับนะคะเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องทางด้านแม่พวงนะคะแม่ของน้องโซเฟีย ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า อยู่ที่บ้านคำนาดีนะคะตำบลคำนาดีอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนะคะแล้วก็ได้มีการลงว่าถึงบ้านแล้วจ้า ขอบคุณกำลังใจจากแม่ฮัก ยู เอส เอ นะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่สุภาวดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีและขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกๆท่านนะคะพนาพี่น้องโอ้โห เรียกได้ว่าได้มาไล่นะคะ คือว่าไม่ขาดมือเลยนะคะ เวลาที่ทางด้านน้องโซเฟียขึ้นทำการแสดงย่ำใดพี่น้องนะคะ ไม่พลาดเลยที่จะได้มาไล่เนาะพี่น้องเนาะคือว่าได้ทุกมือสำหรับเด็กหนังคนนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็เดินทางไปสนับสนุนไป support ไปให้กำลังใจน้องทุกพื้นที่คือกันนะคะสำหรับทางด้านน้องโซเฟีย อายุซ้ำนี้นะคะ แต่ว่ามาได้คักขนาดนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหว่ากันว่าช่วงปิดเทอมนี่ เดินทางไปทำการแสดงกับหมอร้องหมอลำหลายคนก็พากันเป็นห่วงนะคะในเรื่องของสุขภาพของทางด้านน้องโซเฟียนะคะโดยที่ความอ่าที่ว่าน้องอายุอายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าก็ต้อง อ่าคำว่าหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะทำงานยามกลางคืนยามกลางเว็นนี่ก็ต้องพักผ่อนนะคะ แล้วหลายคนก็พากันเป็นห่วงนะคะว่า เด็กน้อยส่ำนี้นี่ต้องมาอดหลับอดนอนนะคะ ปกตินะคะเป็นอ่าปกตินะคะสำหรับเด็กน้อยส่ำนี้นี่คือว่าช่วงยามกลางคืนนี่คือว่าเป็นเวลาพักผ่อนที่ดีมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สิเป็นช่วงที่นอนหลับเพราะว่ามันเย็นสบายนะคะ ช่วงยามกลางเว็นนี่อากาศจั่งซี้นี่คือว่ามันร้อนนะคะ คนเราอ่าทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะพี่น้องนะคะพออากาศร้อนเป็นจั่งใดก็นอนบ่หลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านน้องโซเฟียนี่ล่ะก็เดินทางไปทำการแสดงกับหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่ามีคิวการคิวงานทำการแสดงทุกมื้อช่วงปิดเทอมน้องโซเฟียก็ได้เดินทางไปทุกมื้อคือกันพี่น้องนะคะ คือว่าไม่เคยขาดงานเนาะพี่น้องเนาะยกเว้นแต่ว่าจะไปเรียนนะคะ ช่วงเปิดเทอมนี่ล่ะใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายคนก็พากันว่าโอ้โหน้องนี่ถือว่าเก่งมากๆนะคะยามกลางคืนนี่ก็ถือว่าทำได้ดีไม่มีอาการของคนง่วงเลยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเก่งมากๆนะคะแล้วก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องโซเฟียแล้วก็ทางด้านแม่พวงนำเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นแม่กับลูกที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันฮักเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าอ่านี่ล่ะนะคะคือจังหวะนั่นล่ะพี่น้องนะคะเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะบ่ว่าสิเป็นแม่พวงหรือว่าสิเป็นทางด้านน้องโซเฟียนะคะคือว่าจะคอยอยู่นะคะจะคอยอยู่ทุกความสำเร็จนะคะเห็นพี่อุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จก็ดีใจนำเห็นพี่อุ๋งอิ๋งทุกข์ใจก็คือว่า ถึงแม้ว่าสิบ่ได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนกับทางด้านพี่หมอนอิงพี่น้องนะคะแต่เชื่อว่าเพิ่นก็สิรู้สึกเป็นห่วงอย่างห่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องก่อนหน้านี้เราได้เห็นเรื่องราวที่ว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งโดนเข็มกลัดเนาะพี่น้องเนาะนะคะโดนเข็มกลัดทิ่มท้องนะคะแล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะนะคะว่าสำหรับทางด้านน้องโซเฟียก็ได้เข้าไปซอยพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพที่ถือว่าน่ารักมากๆ หลายๆคนก็พากันว่านี่ล่ะพี่น้องสำหรับทางด้านน้องโซเฟียนะคะ คนที่บอกว่ามีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ แล้วการที่น้องทำแบบนี้ทำตัวแบบนี้นี่ถือว่าน่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องโซเฟียและก็ทางด้านแม่พวงเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ